สองตัว ลบคุณแล้ว
น้อยๆ มาสองตัวเลยวะ โอ้ โอเค โอเค นี่ก็ นี่นะครับ ปูภูเขาครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง เอาตัวใหญ่ก่อนนะ
ไม่เป็นไร
เอาตัวใหญ่ก่อน
ไม่เป็นไร ไม่ไปไหนแล้ว มันไปไหนไม่ได้หรอก
นี่เขาเรียกปูภูเขานะครับเนี่ย
อันนี้ตัว
โอ้ ตัวยังไงเนี่ย อันนี้ โอเค นะ อันนี้เอาตัวอย่างนี่ ตัวผู้บ่
ตัวผู้
อันนี้ปูภูเขานะครับ
ตัวผู้เด้อ ตัวผู้เด้อนี่
ตัวผู้เป็นแบบนี้นะครับ
ตัวผู้เป็นนี่
อันนี้เขาเรียกปูภูเขานะครับเด้อนี่ บ้านก็เขาเอิ้นปูหยัง ปูข่าย
ปูข่าย
อ๋อ อันนี้
ตัวเมียใหญ่
เฮ้ย ตัวเมียคือใหญ่เด้อ
ใหญ่เป็นบางตัว
อ๋อ อันนี้ตัวเมียใหญ่ อันนี้ปูข่ายนะครับเด้อ ปูข่าย ปูภูเขาครับผม แล้วตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
เขาก็นึกว่าตัวผู้คนไหน
<laughs>
ครับนี่
การถ่ายรูปมันก็ได้ ถ่ายรูปมันประกอบ เดี๋ยวลงไปที่สุด
โอ้ อันนี้ โอ้ มีลูกด้วย ตัวเล็กครับผม หลายตัวนะ สองตัว สามตัว ลูกตัวเล็กนะครับเนี่ย เอาไว้ให้มันโตใหญ่ โอ้ มี เอามากินด้วยหลายตัวครับผม นี่ตัวเล็กด้วย เอามากินด้วยนี่ครับเนี่ย โอ้ นี่ใช่ด้วย นี่ อันนี้ก็ใช่ สี่ห้าตัว โอ้ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้
ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้
นะ มารอบใหม่มันยังเสร็จเฮา เสร็จเฮา เสร็จเฮา เสร็จเฮา
เอ้ย ตัวผู้ตัวเมียอันนี้
ตัวแม่
เอ้ย
ตัวแม่
ตัวเมีย
ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวผู้ โอ้
ตัวผู้ ไม่ได้เบิ่งท้องมัน
โอเค
ก้อนหินคือไม่น่ามีเหรอ
เนาะ
กะปู
เสียบขึ้นมากินเป็นเครื่องเลย
เป็นอ่างอยู่ ไม่ได้ใส่ตรงนี้
อ๋อ ตรงพุ้นไม่ได้เสื้อป่ะ
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
แม่นบ่
ใส่สิ
น้ำ
น้ำบ่ขุ่นใช่ไหม
เห็นบ่
จะเอาแบตจะออก โอ้ ค่อยมองไม่เห็น มันสะท้อนใส่กัน นี่ตัวปูอะ โอ้ น้ำมันขุ่นเนาะ ตรงนี้เนาะ ได้ได้ ไม่เห็นปูจริงเลย ไม่เห็น อันนี้ก็ไม่มี ไม่เห็น เรียกไม่นะครับ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
อันนี้นะ
อันนี้ก็ไม่เห็น เพราะตอนนี้เขาขึ้นมาเขาใส่ดาเรือตัวนี้ ตอนนั้นมาได้ดีเลยแถวนี้ เนี่ยค่อยๆลงมาเรื่อยๆเลย อันนี้ตัวนึง
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ไหนมันกินแบบไหน
ไม่ได้ ต้องใกล้ๆ ล่ะ ต้องใกล้ๆ เห็นบ่น่ะ
อ๋อ นี่ปูภูเขานะครับ มีลูกด้วยครับ ตัวเล็กน้ำน้อย
ตัวผู้ใหญ่ด้วยนี่
ตัวผู้ใหญ่ ตัวผู้แม่นบ่
ตัวผู้
โอเค ลองมึงดู เอามา เอาจับมาเบิ่งดู มันแม่นอยู่บ่
ตัวผู้
เออ วิธีการจับ โอ้ นี่ก็ตัวผู้จริงๆ เลย โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ค่อยถ่าย
โอเค
เดี๋ยวไม่หลายไม้แล้ว มันจะลงฮอดทุนเหรอ ยันเล็กน้อยสุมหันลักการก่อน
ไม่ได้เลยตัวนี้
คิดไม่ได้
โอเค
ได้มัน ได้มั่งเลื่อนมั่ง
นี่เดี๋ยวตัวเลือกนี่
คือ
ตัวเมีย
อ๋อ กะปูน่ะตัวเมีย จะถ่ายใหม่บ่
ถ่ายใหม่
ถ่ายไปเรื่อยๆ ยามนั้นเราก็ตัดเอา
เออ
ตัวไหนไม่ดีเราก็ตัดออก อันนี้ตัว
โอ้ อันนี้ ปล่อยมันลอยไปโลดแม่นบ่
ให้มันลอยโลดมันไป
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่
ตัวแม่บ่ เฮาต้องอยู่ข้างหลังมันแม่นบ่
เออ ต้องจับข้างหลังมันได้ จับข้างหน้ามันหนีบมือเขาเลยเด้
เอาวะ
ตัวผู้ตัวนี้
เออ ตัวผู้วะ
ยังเป็นหนุ่มอยู่ ตัวเดียวบ่หนอง ถ้าได้ไม้ละตัว ไม้ละตัวนั่นก็ไข่อยู่เด้ ตัวมันก็เฉลี่ยกันได้เด้ บางไม้หลุด บางไม้ก็สอง บางไม้ก็สาม ไหมล่ะ
เออ อย่างหนองเมื่อกี้ก็เด้อสาว
มันเฉลี่ยใส่กันได้อยู่
เออ อยู่ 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 โอ้โห
เคยเห็นอยู่
วะ
เคยเห็นขามันอยู่
มันทำเป็นลบวะ
เออ อีกตัวหนึง
เออ สองบ่
ตัว มันทะละหนีค่อยพ้น ค่อยเห็นแต่ไกลแล้ว
ค่อยทำท่าแบบ
ค่อยทำท่าไม่เห็นมันซื่อ
เออ
เอาต้องเอาตรงนี้ได้ เห็นไหมล่ะ ถ้าเฮาไม่ขึ้นมา อามาเขามาก่อนเฮาได้
เออ
ถ้าเฮาไม่ฟ้าวหา
จักโต จักโต โอ้ย ก้อนหินกันเนาะ
เห็นไหม เริ่มลงต่ำ เริ่มตัวไม่ค่อยใหญ่ มันจะได้ถึงตัวใหญ่ เมนน่ะ เตี้ยรถไม่ได้ตัวใหญ่หรอก ที่ใดก็ไม่กี่ตัวหรอก เคยได้เลย แต่ข้างล่างเคยหาแล้ว อันนี้
เจอปะ
ได้ตัวนี้
อ๋อ
ได้ตลอดตรงนี้น่ะ
<laughs> ไปแล้วปะ ทันไหม
ไม่ทัน
เออ มันฮู้จักฮูได้เนาะ
เออ ค่อยมาตรงนี้ไม่ค่อยทันมันสักทีหรอก
หม่องนี้นะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนาะ อันนี้
ตัวแม่ ลงทางต่ำตัวแม่จะหลาย ตัวผู้อยู่ข้างบน มันค่อยบอกแล้ว ถ้าขึ้นทางเทิงได้ตัวผู้ใหญ่ ค่อยเคยขึ้นไปเอาแล้ว แต่ก็ใส่ลวดข้างล่าง
ทันไหม ทันไหม อ๋อ ตัวเล็กบ่
ไม่เห็น ไม่เห็น มันอยู่ในนี้ มันไม่ออกมา
โอ้ มันเอา มันคาบเข้าไปเลยปะ
เออ
ดูนะลุง ดูวิธีการ
เห็นไหม ถ้าเขาแหย่รัดมันเข้าไม่ได้ มันก็ออกมาแหละ
มันก็แล่นออกมาเลย
ต้องเอาไม้แหย่รัดให้ทันเลย โอ้ย เดียวเลย
โอ้ มันย่างฤดูนี่คักเลยนี่เฮา เฮ้ย หาไม้ หาไม้ เออ
เห็นไหม ถ้าเขาแหย่รัด แหย่รัดทันนะมันหนีไม่พ้นเนอะ
<laughs>
ตัวผู้
ตัวผู้ไว้นี่
กำลังเริ่ม 17
เออ ใกล้แล้ว ใกล้ 18 แล้ววะ
ใกล้ 18 แล้ว
ใกล้เป็นการเป็นงานแล้ว
ใกล้เป็นการเป็นงานแล้ว เสียอย่างเดียวโง่ไปหน่อย เดี๋ยวก็ขีดเอวหน่อย
ก้มหลายปวดหลาย
ปวดหลังจะได้นอนตอนเช้าเต็มอยากตื่นเลย นี่บางทีไปหาก้านกลับมาดึกๆ นี่นอนกำลังเซฟเดี๋ยวเหมือนเรียกตอนเช้า โอ้ ก็จะได้
เลย
เมื่อย เมื่อยล้าแค่ไหน เอาเร็วๆ เร็วๆ สองตัว สองตัว เดี๋ยวมันหาย
เห็นกล้ามมันเนี่ย โอ้ มันคาบเฮาไปกินเลยเนาะ
เออ มันกัดมันไม่ค่อยปล่อยเด้อ เด้อนะ
เออ
กัดไม่ค่อยอยากปล่อยเด้อ ปูทำไปหนีบเลย แต่ถ้าตัวใหญ่ ตัวบางตัวฉลาด พอเขาดึงปุ๊บปล่อยปั๊บเลยเด้
เออ
มันย่านเขาดึงมันออกไปพร้อม
เออ <laughs> มันฉลาดเหรอ เออ แสดงว่าผ่านเกณฑ์ทหารแล้ว
เกณฑ์ทหารหลายเลยได้
เออ วันนี้มาได้หลายอย่างนะ เพราะว่าถอดรองเท้าเดิน มันจะได้แบบว่า
ใส่รองเท้าบูทเดินไม่ได้แล้ว
เออ ออกกำลังกายไปนำ
หัวฟาดกระหึ่มเนี่ยใส่รองเท้าบูท
ผ่าหลายก้นขี้ทางหลายรอบเลย นี่ตัวผู้ตัวเมียเนาะนี่
ตัวแม่
ตัวเมียบ่แบบนี้
ถ้าตัวผู้มันจะแหลม
อ๋อ อันนี้ใช้งานได้แล้วบ่นี่
ใช้ได้แล้วนี่
โอ้ ประมาณ 18 20
รุ่นนี้กำลังฟิต
กำลังฟิต กำลังห้าว
กำลังห้าว
เออ กำลังห้าว เป็นการเป็นงานแล้ว รู้การรู้งาน จะว่าเรื่องอย่าง ตอนนี้ก็กำลัง อันนี้ครับ มาดูปูภูเขานะครับเนาะ ว่าวิถีชีวิตมันอยู่มันเป็นแบบใด มันกินยังไงนะครับเนาะ เอาก็เอาอาหารมาให้มันเบิ่งมันกิน มาดูนะครับ
คนลืมบอกให้เจ้าเลาะไปสิ
ฮะ
ลงตรงนี้ก็ได้
เอาลงกัน
ค่อยเหยียบ
เดี๋ยว เอาอีก
พูดเลยก็ได้
พี่บ่ โอด โอด เขียดตะโอดนะครับเด้อ เขียดตะโอด
หมดแล้วนี่ เหลือไม่หลายแล้ว
ไม้เฮาบ่ เออ เคอละสุดหรือบ่
เคอละสุดแล้ว
โอ้ย เนี่ยมาเสิร์ชให้ดู เห็นบ่
ไปแล้ว
โอ้ ไปแล้ว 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 เฮ้ย อย่าเด้อเฮ้ย เฮ้ย
ถ้าแม่นสละเสียเปียกไปไหน ต้องเปียกเลยเฮา เพิ่นว่าแต่ 5 โมงเพิ่นมันว่า เพิ่นทุกแต่ไม่เห็นบอกเลย ไปแล้ว
เหยื่อมันหมดกลิ่นแล้ว
มันหมดกลิ่นไป 6 โมงผมใส่ น้ำมันพัดอยู่
มันพัดไป
ถูฟ้าวไปแล้วพอมีกำลังตัดไก่เลยสิ อยู่ไม่ทันพ่อมีดเลย หัวกับมันหลาย มันหลายคนเขาช่วยกันเฮ็ดเนาะ
เออ
ช่วยกันสับ ช่วยกันมัด มันก็ไหวเลย
สามสี่คน
เออ ช่วยทั้งเฮ็ดพร้อม ทั้งเหลาไม้พร้อม ทั้งสับไก่พร้อม ทั้ง
ผู้เดียว
เฮ็ดคลิปพร้อมผู้เดียวเนาะ อีแจ๊ดก็ไปนั่งหัวเบิ่งอยู่
แจ๊ดไปนั่งขำเฉย
เออ กลัวละเฮ็ดคลิป กลัวละเฮ็ดตอกอีกเด้ ตักตอกมัดอีก โอ้ ลูกปลาดุกหลาย
เออ ลูกปลาดุกหลาย
เบ็ดเจ้าอ่อนไฟอ่อน มาเปลี่ยนเป็นเหลือง
มันก็ยัน
เหยียบเหยียบตัว โอ้ย โอ้ ดีมันกัดขามันติดต่อ
ก็เหรอ
เบิ่งจริง เหยียบตรงนี้หลุดลงปุ๊บ ตัวใหญ่เลย นั่นน่ะ
โอเค ไต่หืนเลยเว้ย โอ้
ดีแล้วมันไม่กัดขา ไปไปพูดเลย
ไปเลย ไปพูด โอเค
เบิ่งไม้ตัวนี้ก่อน เก็บต้นไม้นี่
เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตะมอก ตะมอก ได้ ได้ มีหนึ่งตัว นี่ นี่ นี่
แสดงมันไม่ได้การเนี่ย มันจับไม่ได้ดิเนี่ย มันมีหูจักมันใส่ เกือบหมดแล้ว เกือบสุดเลย เอา แล้วก็มือบ้านเลย หมดแล้ว เหลือห้าไม้อยู่เลย
อันนี้คือผู้ชายกลางคืนนะครับเนี่ย ผู้ชายหากินกลางคืน ไม่ใช่ผู้หญิงหากินกลางคืนนะครับ อันนี้คือผู้ชายหากินกลางคืนนะครับ ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผม แต่หนองขี้ตม
ต้องเสียบทางเทิงพวก
เออ
ให้น้ำมันไหลลงมาพี่ มันได้กลิ่นเลย มันไต่ขึ้นไปปุ๊บ
อันนี้คือผู้ชายกลางคืน ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่ม
หลังนี้เด้อ ตรงนี้เด้อ
โอ้ เนาะ มันจะได้ ถ่ายรีวิวผู้ชายกลางคืนนะครับเนี่ย จักเพิ่นมาหยังดึกๆดื่นๆ บ่หลับบ่นอนกันนี่สองคนนี่
มาหาสาวอ้อ
ๆ มาหาสาวอ้อๆ เออ ป่าไม้ทั้งนั้นครับ โอ้ย มันคือเป็นตา เสียงน้ำไหล
เห็นอยู่บ่
ไม่เห็น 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 นี่ เออ นี่ตะม็อก ตะม็อกตัวนึงนี่ เออ
เอาไปดองนะ
เออ
ดองใส่กระทะ
<laughs> ถูกต้อง
พูดถึงไม่น่าเสียบ มันเสียบไปสูงโพด เห็นบ่ นี่แต่มันน้ำ
ตัวน้อยวะ
เออ มันเสียบไกลสูงโพด
น้ำมันเปลือกกับน้ำมีพัด
เออ กลิ่นมันไม่ไปนะ
เออ
มันยังเสียบไปต่ำสุด
นี่ร่องน้ำนี่ อันนี้คือผู้ชายหากินกลางคืนนะครับเด้อ สองคนนี้ห้ามคบนะครับเนาะ คบบ่ได้เด้อครับเด้อ
หาแต่สาว
คบไม่ได้ หาแต่ผู้สาวครับ หา เงี้ยว เฮ้ย เอาเราไปได้ป่ะวันนี้เชอะ
ค่อยๆ ก้ม ค่อยๆ ก้มลง
โอเค
อย่าไปโทรศัพท์เจ้าแล้วมันจะแตกกัน
<laughs> เอาไปได้วิวนะ เดี๋ยวโอเค แล้วว่ามีแต่โขกหินครับ แต่ว่าวิว
พวกย่างไป ย่างไปลงคุณ สุดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ เอาแล้วตอนเฮามา มาทางเรือซะ
นี่เด้ มันก็ย่างมานี่เด้
เอ้ย เรือปลา อ๋อ
ย่างลงรถ
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวพวก เห็นบ่ปลาขาวอะ
เรือเล่น
ฮะ
เรือเล่น หนูบ่
เออ มีหนูกับกระแต
เดี๋ยวมันเอาเลย หมดแล้ว สุดแล้ว สุดแล้ว
ห้องข่าวสุดแล้วบ่ ไอ้ที่ ขึ้นห้วย ลงหนองนะครับเนี่ย อันนี้ลงน้ำด้วยนะครับ